วันนี้นะคะเราจะมารีวิวกระเป๋าลากของค่ะแต่เป็นของโรงเรียนนะคะที่ซื้อมา นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกันเลย ว้าว ฮึ จะเป็นกระเป๋าแบบล้อลากนะคะ ตรงนี้แกะได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดู ตัวกันก่อน นี่นะคะก็จะเป็นล้อลากได้ นะคะก็จะมีไอ้ ตรงนี้ค่ะ นะคะให้เด็กๆอะไร นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันดีกว่าว่าเขาให้แกะทำอะไร อ๋อใส่ของได้นะคะ ของก็เหลือสีไม่เอา ใช่ อันนี้มีที่สะพายให้ ส่วนตรงนี้จะเป็นที่ใส่ชื่อนะคะ จะเป็นที่ใส่ชื่อ เสียบไว้ นะคะ ชื่อ จะมีกระเป๋าให้สองด้านนะคะ จะมีตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ รู้สึกจะเหมือนกระเป๋าเดินทางมากเลยค่ะ เหมือนเด๊ะๆเลยค่ะอยู่ตรงไหนตรงนี้สิคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ รู้สึกจะเหมือนมากมันก็จะเอาใส่ของได้ประมาณเยอะอยู่นะคะ ตรงนี้ก็มีให้ มันมีตรงรูตรงเล็กเล็กๆตรงนี้ให้ใส่ของกระจุกกระจิกตรงนี้ได้ นะคะ แต่ตรงนี้ เหมือนมากกระเป๋าลากที่กลับมันเลย ตรงนี้มันจะเอาไว้ใส่แบบพวกแบบ บัตรของเราเวลาเราไม่ได้ใส่อะ เป็นบัตรนะใส่ได้ตรงนี้นะ ต่อไปตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะมันจะเป็นให้ใส่ของกระติกพวกกระติกน้ำอะไรประมาณนี้ค่ะ นะคะ ค่ะต่อไปเราจะลอง สะพายกับลากให้ดูนะคะ เนี่ยการสะพาย แบบนี้ อันมันอาจจะบอกนะคะยังไม่มีของ เนี่ยนะ จึ๊บ นะคะเดี๋ยวพี่จะลองแบบลากให้ดูละกัน นะคะ กล้องขาขยับหน่อยได้ไหมคะ จะลาก นี่นะคะให้ลากได้แบบนี้นะคะให้เด็กเขาเลย
ลากผิดค่ะ ลากผิดด้าน
เนี่ยนะคะลากได้ ง่ายเลยนะคะ กดลงก็กดลงง่ายนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้พี่ขอ ลาไปก่อนละกันนะคะเพราะเดี๋ยวจะช้าเกินไป เดี๋ยว พี่จะต้องไปทำอย่างอื่นต่อเยอะๆค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เจี๊ยบเจี๊ยบ